ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะคุณครูแม่เหมียวนะคะ มาถึงที่หอบังคับการบินสกลนคร ถึงท่าอากาศยานสกลนครแล้วเด้อนะคะพ่อพ่อแม่แม่ FC ของคุณครูนะคะ ไม่รู้จะรีบไปหา ไม่รู้จะรีบไปยังไงเนาะเพราะว่ามาถึงก็มารับตัวเองนี่แหละค่ะ <laughs> รถจอดไว้ที่ สนามบินเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นลานกว้างๆ ไม่ได้รีบอะไรมากนะคะ เพราะว่า ไม่มีใครมารับนะคะ ก็มีคุณยายกับกะทิรอรับที่บ้าน ก็เดินลากกระเป๋าไปแล้วก็รถจอดไว้ที่นี่ค่ะ เป็นครั้งแรกที่จอดรถไว้ที่นี่นะคะ จะรอบมาเป็นแบบใหญ่ สายการบินแอร์เอเชียนะคะ เดินทางออกไป ก็จะเป็นการเดินทางที่เป็น ศิลปินเดี่ยวทุกครั้งนะคะ ทุกครั้ง ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่อวยพร ให้กำลังใจตลอดการเดินทางที่ไปนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ